สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มาวิ่งงานครับไกลหน่อยครับวันนี้เข้าเขตอำเภอเรนูครับ รถแบคโฮกำลังมาครับ นี่ครับ น้องน้ำกำลัง ย้ายรถมาครับนี่ครับ ออกมารอแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยเสียลีดครับ นี่ครับเสียลีด ไปครับเดี๋ยว เดี๋ยวตามหลังรถ แบคโฮไปครับไปกันเลย นี่ครับ ถึงทางเลี้ยวเข้าเลยครับ ก็ให้จะไปก่อน นี่ครับเลี้ยวเข้ามาในซอยครับรถดำ ตอนนี้สามคันครับรถดำ รถเท่าแก่กำลังตามหลังมาครับ ไม่รู้ว่ารถกี่คันครับวันนี้ หน้างานเราก็ยังไม่รู้ครับ มาจอดรอกับเสียล่องตั้งแต่เช้าครับรถแบคโฮเพิ่งถึงครับ นี่ครับ นาปังครับ หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปมาสองสามวันครับเพราะว่า ฝนตกครับนครพนม แถวเขตอำเภอเรนูเขตอำเภอนาแกแล้วก็เขตธาตุพนมครับ ฝนตก งานก็เริ่มบางๆแล้วครับช่วงนี้ เพราะว่าก็จะถึงฤดูกาลไถนาหว่านข้าวแล้วครับ สงกรานต์ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวรอชมตอนถึงหน้างานครับไปกันเลย นี่ครับเสียลีดครับ <laughs> ไล่หลังกันไปอีกรอบครับ ก็ไม่ใช่ พื้นที่ของเราครับ ก็เลยไม่รู้จักครับ นู่นครับไปนู่นแล้ว ไปครับเดี๋ยวถึงหน้างานค่อยว่ากันครับ ไป อ้าวยังไม่ถึงที่ครับเกิดอุบัติเหตุก่อนครับ รถเทรลเลอร์ดับกลางคันครับ
บ่อยากได้บ่บูมหญ้านี่
เอาไหนแม่เจ้า นะครับสาวรอเรากำลังจัดการคั่วเบ็ด
อยู่ในรีสอร์ทขนาดจะเอามา
หาเบิ่งหาเบิ่ง
นะครับ
รถตะคันมันก็มี ตะโผน้อยอยู่
เดี๋ยวให้รถคันนี้ให้เสียลีดพ่วงครับ เดี๋ยวพ่วงลองดูครับว่ามันจะติดไหมครับ ขยับรถทำมาทางพี่เฮ้ย ถอยรถทำมาพี่ เท่าแก่ยังไม่มาครับยังไม่เห็น
มีมหนึ่งบ่ได้เทรลเลอร์นะ มีมหนึ่งบ่
อ่าสตาร์ทติดแล้วครับ เจอสายพ่วงรถเสียลีด
ได้ก็รวมปัญญาอ่ะ แอปนะลุกไว้นิดนึง
ครับ
อ่าทุกคนหนึ่งเขาบอกนะน้ำเยอะน้อยหนึ่ง น้ำ เยอะน้อยหนึ่งเอาขอนออก
ครับเสียลีด หลังจากพ่วงให้ครับ
ไปเลย
มาว่าจะไปเลยนะจะไปเลยนะ จะฟังความเราเด้อเราจะให้ไปเลยนะ เดี๋ยวไปแล้วครับ น้องน้ำเรา เดี๋ยวรอดูตอนน้องน้ำเอารถแบคโคลงครับ แล้วก็ตอนถึงบ่อครับยังไม่ถึงสักทีครับ รถเกิดเหตุการณ์ ดับก่อนครับ ไป น่าจะถึงบ่อครับทีนี้ไปกันเลยไป นี่ครับกำลังจะถึงหน้างานครับกำลังจะถึงบ่อครับ หน้างานยังไม่ถึงครับกำลังจะถึงบ่อดินครับ รถดำก็ตามหลังกันมาแล้วครับ หน้า ตาม ข้างหน้า นะครับแบคโค นี่ครับพื้นที่บ่อดิน รถดำจะวิ่งได้ไหมครับที่แคบมากเลย นะครับ นาปังก็กำลังออกออกรวงครับนี่ครับ กำลังออกรวงครับนาปัง นี่ครับ สงสัยงานนี้จะได้เล่นตมครับงานนี้ มีแต่น้ำ เป็นดินทรายด้วยครับ สงสัยจะฟาวครับงานนี้ดูแล้ว นะครับ น้ำเต็มบ่อเลยครับ เพราะแถวนี้เป็นดินทรายด้วยครับ แถวนี้ สงสัยจะได้ขับรถเล่นเฉยๆครับวันนี้ เออเออตาย
โจกลงไปนี่มีมีตะแกรงน้ำเลยนี่นะ
เออเล่นบ่ได้
อืม ลงมาก็ลงบ่ได้นี่
แมน
มันหักคุดบ่อนะทางใต้มันเป็นดินดาดนะ
อยู่เฉย
มันให้เห็นหักมันเป็น ใน
นะครับ น้องน้ำ สาวหล่อประจำทีมงาน
ที่เป็นที่เป็นน้ำเนี่ยนี่ไร เป็นน้ำในทั้งรูปบ่เป็นบ่
สาวหล่อประจำทีมงานยุทธนารถขุดครับ
ขนาดนี้
โอ้น้ำเขาจะเป่งลงมาตลอดจอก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 อยู่นะ
โอ้ผักเกษตร ที่ได้เก็บผักเกษตรนี่เมื่อกินแล้วครับ
ฮะเสียเมื่ออีกเลย ได้อย่างนี้จะเสียเมื่อเมื่อพักเมีย
เมียบ่มากิน
นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าว ไกรศร ดั้มซิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ